สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไปสวรรค์ คนไหนทำบาป บาปนั้นพาไป สู่นรกน้อยใหญ่ ทุกกายทุกใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธารายการที่ให้ธรรมะเป็นข้อเตือนใจโดยเฉพาะหลักธรรมในศีลทั้ง5ข้อเพื่อการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นข้อคิดเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่มีก้าวแรกในการปฏิบัติธรรมะครับ ในช่วงแสงธรรมนำชีวิตวันนี้จะนำเสนอบทอ่านเรื่องอดทนต่ออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยคำสอนหลวงพ่อชาสุภัทโท ต่อด้วยช่วงธรรมาภิบาลพาทีเรายังคงติดตามการบรรยายธรรมในตอนยาวเรื่องทศพิธราชธรรมซึ่งในวันนี้จะนำเสนอตอนที่ว่าการเสียสละโดยพระมหาขวัญชัยกิติเมธีวัดบ่อพิษพิมุข และวันนี้มีรายงานพิเศษจากทีมข่าวแสงธรรมที่ไปเกาะติดสถานการณ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับกองทุนกุศลสงเคราะห์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในกิจกรรมอาสาอาเซียนเรียนรู้เพื่อน้องโครงการค่ายอาสาความสุขใต้ร่มพระบารมีอย่าพลาดชมนะครับ ในช่วงสุดท้ายเช่นเดิมครับ กับข้อคิดดีๆในช่วงคำสอนของพ่อและกิจกรรมธรรมทานดีๆจากพระครูสรพาสโคสิทธิ์ประธานกองทุนกุศลสงเคราะห์ครับ ท่านผู้ชมครับเรามีกรรมที่ทำกันไปเรื่อยๆสะสมดีกันไปเรื่อยๆที่เรายึดมั่นในคุณความดีเพราะเรามีแสงธรรมแห่งศรัทธาครับ
บาปบุญ ใคร
ช่วงแสงธรรมนำชีวิต
พาไปสวรรค์ คนไหนทำ
คำสอนหลวงพ่อชาสุภัทโท อดทนต่ออารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ลองคิดดูสิ ว่าถ้าคนทุกคนต้องพูดให้ถูกใจฉัน คนทุกคนต้องทำให้ฉันถูกใจ ฉันจึงจะสงบ ฉันจึงจะสบาย คนทั้งโลกจะให้เขาพูดถูกใจ เรามีไหม จะทำถูกใจเราทุกคนมีไหม ไม่มี เมื่อไม่มี เราก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีการปล่อยวาง เราเกิดมาในชีวิตหนึ่ง เราจะหาความสงบว่า คุณต้องพูดให้ถูกใจฉัน คุณต้องทำให้ฉันถูกใจฉัน ฉันจึงจะสบาย ในชีวิตหนึ่งจะสบายไหมคนเรา คุณต้องพูดให้ถูกใจฉัน คุณต้องทำให้ฉันถูกใจฉัน ฉันจึงจะสงบ ถ้าไม่อย่างนั้นฉันก็ไม่สงบ คนคนนี้เกิดมาไม่รู้กี่ชีวิต ก็ไม่มีความสงบ เพราะคนหลายคน ใครจะมาพูดให้ถูกใจเราทุกคน ใครจะมาทำให้ดีทุกหน มันไม่มีหรอกอย่างนี้ นี่มันเป็นธรรมะ เราจึงต้องศึกษาอย่างนี้ ฉะนั้นเราต้องอดทน อดทนต่ออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมา อย่าไปยึดมั่นจับมาดูแล้วรู้เรื่อง เราก็ปล่อยมันเสีย อารมณ์ก็เหมือนกัน ฉันนั้น ที่มันกระทบเราอยู่ทุกวัน บางทีก็ร้าย บางทีก็ดี บางทีก็ชอบใจ บางทีก็ไม่ชอบใจ คนทุกๆคน นั่งอยู่ในนี้ก็เหมือนกัน จะทำให้ถูกใจเราทุกคนมีไหม มันไม่ได้ นอกจากเราปฏิบัติธรรม ให้รู้ว่าคนคนนี้มันเป็นอย่างนี้นานาจิตตังไม่เหมือนกัน เราจำเป็นต้องอบรมใจของเราทุกๆคน เมื่อมันโกรธขึ้น ก็ดูความโกรธ ความโกรธนี่มันมาจากไหน เราให้มันโกรธหรือเปล่า ดูว่ามันดีไหม ทำไมเราจึงชอบมัน ทำไมเราถึงไม่ทิ้งมันไป เมื่อโกรธขึ้นมาแล้วไม่ดี เราจำเป็นต้องอบรมใจของเราทุกๆคน เมื่อมันโกรธขึ้น ก็ดูความโกรธ ความโกรธนี่มันมาจากไหน เราให้มันโกรธหรือเปล่า ดูว่ามันดีไหม ทำไมเราจึงชอบมัน ทำไมเราถึงไม่ทิ้งมัน เมื่อโกรธขึ้นมาแล้วมันไม่ดี ไม่ดีเราเก็บมันไว้ทำไม ก็เป็นบ้าเท่านั้น ทิ้งมันเสีย ถ้าเห็นว่ามันไม่ดี มันก็ไปทำนองนี้ เมื่ออยู่ที่กันกับคนมากๆ มันยิ่งให้การศึกษาเรามากที่สุด ให้รู้เรื่องความวุ่นวายเสียก่อน มันจึงจะถึงความสงบ อย่าหนีไปที่ไหน
สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ
ช่วงธรรมาภิบาลพาที
เจริญพรท่านผู้ชมรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะได้มาอธิบายหลักธรรมข้อ3ของทศพิธราชธรรม ชื่อ หลักธรรมก็คือ หลักธรรมนี้ชื่อว่าปริจจาคะ แปลว่าการเสียสละ การเสียสละในที่นี้ ก็คือการเสียสละแม้กระทั่งชีวิตแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมาในชีวิตของเรา โดยหลักใหญ่นั้นการเสียสละส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ คุณธรรมความดีที่อยู่สูงสุดของการให้ทานทั้งมวล ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงแสดงไว้ว่าการที่เราจะสละอะไรก็แล้วแต่จะเริ่มจากน้อยไปสู่ที่ยากขึ้นยากขึ้น ก็คือว่าการที่เราจะเสียสละทรัพย์ หรือเสียสละเงินทองอะไรก็แล้วแต่นั้นเราจะเสียสละเพื่อที่จะรักษา อวัยวะหรือชิ้นส่วนในร่างกายเวลาที่บาดเจ็บนี้เรายินดีที่จะเสียสละทรัพย์เหล่านี้เพื่อที่จะรักษาอวัยวะของเราไว้ณขณะเดียวกันการที่เราจะเสียสละที่หนักขึ้นหรือดีขึ้นหรือยากขึ้นอย่างเช่นเราจะสละ อวัยวะของเรา เราจะสละด้วยเหตุ ที่หนักขึ้นหรือแรงขึ้นก็คือเพื่อรักษาชีวิตของเราอย่างเช่นคนบางคนเจ็บป่วยเป็นเบาหวานอย่างนี้ต้องตัดอวัยวะบางส่วนเพื่อที่จะรักษาชีวิตไว้ก็จำเป็นที่ต้องตัดอย่างนี้เรียกว่าการเราเสียสละที่ยากขึ้น และปาณิตขึ้นเรียกว่าการเสียสละเช่นกัน นอกจากนั้นในทางพุทธศาสนาถือว่าการที่เสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการเสียสละชีวิตหรือการมอบชีวิตนะการมอบชีวิตเพื่อที่จะรักษาคุณงามความดีไว้อันนี้ถือว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ นะในทางพุทธศาสนาถือว่าการสละลักษณะนี้ชื่อว่าเป็นการสละ ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมความดีและพระพุทธองค์ก็ทรงยกย่องแต่บุคคลที่จะ ปฏิบัติได้อย่างนี้ต้องดำเนินหรือปฏิบัติตามขั้นตอนในแต่ละอย่างขึ้นมาอย่างเช่นผ่านการให้ทานมาแล้วรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักความดีหรืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการรักษาความดีจึงจะรู้จักคำว่าเสียสละหรือรู้จักคำว่าบริจาคที่กล่าวไว้ในทศพิธราชธรรม และองค์ธรรมเหล่านี้เราจะพบได้ว่า เราจะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ ทำไมว่าสุขส่วนพระองค์ถึงมีความสำคัญถ้าเกิดเราพิจารณาจากชีวิตของเราความสุขเนี่ยความสุขของเราถือว่าเป็นขั้นต้นหรือพื้นฐานในการดำเนินชีวิตสุขของฆราวาสหรือสุขของชาวบ้านทั่วไปเมื่อเทียบกับสุขของพระราชานั้นถือว่าเป็นส่วนที่น้อยนิด การที่พระราชามหากษัตริย์จะสละสุขเหล่านั้นและมาเสียสละให้กับสังคมเสียสละให้กับประชาชนของพระองค์จึงเป็นเรื่องที่ยาก และในทางพุทธศาสนายังมีเรื่องที่ยากกว่านั้นก็คือการสละทุกอย่าง สละทรัพย์สินสละมรดก นะเพื่อออกบวช อันนี้ถือว่าเป็นการสละที่ยิ่งใหญ่ซึ่งยกตัวอย่างก็คือพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้า ที่เราเคารพศรัทธาในทางพุทธศาสนานั้น ตอนที่พระองค์ทรงประสูติขึ้นมา มีสองทางเลือกที่พระองค์สามารถจะดำเนินไปได้ทางเลือกแรกคือทางเลือกที่พระองค์จะทรง ดำเนินตามตำแหน่งรัชทายาทเป็นพระราชาปกครอง นะเมืองต่อไปทางเลือกที่สองคือพระองค์ จะทรงออกผนวดสละความสุขทุกอย่าง เพื่อปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมและนอกจากนั้นก็คือนำธรรมะเหล่านี้แหละมาเผยแพร่นี่ก็คือการเสียสละที่พระองค์ทรงดำเนินหรือปฏิบัติ ให้เราได้เห็นว่าการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นั้นบางทีก็ต้องสละความสุขทั้งมวล ที่เรามีอยู่และทำประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน อาตมาได้เห็นการเสียสละเหล่านี้บนยอดดอย คือได้มีโอกาสได้ไปทำบุญนะทอดพระป่า ที่ บ้านอาสมบ้านดอกแดงจังหวัดเชียงใหม่ นะพระที่ท่านขึ้นไปทำเหล่านั้นต้องอาศัยความเสียสละตัวเองเสียสละที่จริงแล้วเสียสละในที่นี้ก็คือท่านจะอยู่ บรรยายหรืออยู่จำพรรษาในวัดข้างล่างก็ได้แต่ ท่านถือว่าการเสียสละที่พระองค์ทรงดำเนินให้เราเห็นแล้วเนี่ยเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะฉะนั้นแล้วในฐานะของความเป็นพระ ท่านจึงยอมเสียสละตนเองนะขึ้นไปอาศัยอยู่บนยอดดอยความลำบากที่พูดถึงคืออะไรคือการเดินทาง เพราะเวลาที่เราขึ้นสู่ดอยสูงๆไม่มีถนนหนทางลาดยางอย่างที่เราพบเราเห็นกันเป็นเพียงทางลูกรังขึ้นไปในช่วงหน้าปกติก็ไม่มีปัญหาแต่ในช่วงใดก็ตามที่ฝนตก ถนนหนทางจะ ลื่นบางทีบางครั้งไม่มีรถขึ้นไปนะก็ต้องอาศัยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านขึ้นไป มีเหตุการณ์ที่ท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่ผ่านมาไม่กี่วันนี้มีพระบางรูปประสบอุบัติเหตุนะรถเสียหลัก ทำให้ท่านบางรูปก็เย็บถึง40เข็มก็มีบางรูปฟันหัก แต่ถามว่าท่านเหล่านั้นเคยร้องเคยปฏิเสธที่จะไม่ทำงานนี้ต่อไหม ท่านบอกว่าท่านยังรักที่จะทำงานเสียสละนี้อยู่ด้วยการเห็นปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่คือบุคคลที่เป็นต้นแบบของการเสียสละและอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้บุคคลผู้เสียสละเหล่านี้และปฏิบัติธรรมเจริญพร
สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายอาสาอาเซียนเพื่อน้องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านสระจันทอง ซึ่งในการเข้าค่ายครั้งนี้นะคะ จะได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ แล้วก็ทางกองทุนกุศลสงเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของน้องๆได้เลยค่ะ
เจ้านะคะพระครูสรพัฒน์โคสิตประธานกองทุนกุศลสงเคราะห์นะคะท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนบ้านสระจันทองทุกท่านนะคะข้าพเจ้าในนามของตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีการ ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในโครงการค่ายอาสาอาเซียนเรียนรู้เพื่อน้องความสุขใต้ร่มพระบารมี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของข่าวแสงธรรมนะคะ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมค่ายอาสาอาเซียนเพื่อน้อง ในโครงการอาสาความสุขใต้ร่มพระบารมีนะคะ ตอนนี้นี่เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านสระจันทอง เราอยู่กับท่านผอ.โรงเรียนบ้านสระจันทองนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ ตำบลสระลงเรือนะคะอำเภอห้วยกระเจ้า นะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านผอ.และก็ท่านผู้ใหญ่ในเรื่องของ โครงการกิจกรรมค่ายอาสาครั้งนี้นะคะ ว่ามีประโยชน์ยังไงกับทางโรงเรียนบ้างค่ะ ขอเชิญท่านผอ.ค่ะ
ครับ ผม ในยันมาเพชรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาจันทองนะครับ ผมได้คณะครูโรงเรียนบ้านสาจันทองนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ทาง วัดทัดทองนะครับ พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พระนครนะครับ ที่ ได้มาจัดกิจกรรมค่ายอาสาอาเซียนเรียนรู้เพื่อนน้อง ความสุขใต้ร่มพระบารมีนะครับ กิจกรรมนี้ถือว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับ ชุมชนและก็เด็กนักเรียน ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลจากตัวเมืองนะครับ โรงเรียนของเรานี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนทั้งหมด 64 คนด้วยกัน แล้วก็มีคุณครูและบุคลากรนะครับ ที่จัดการเรียนการสอนทั้งหมด 8 ท่านด้วยกันนะครับ ซึ่งการเรียนการสอนของโรงเรียนขนาดเล็กนี้นะครับ ก็ใช้ระบบทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ ซึ่งมาจากหัวหินโรงเรียนวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาครูไม่ครบชั้นนะครับ ครูไม่ครบชั้นนะครับ และครูไม่ตรงวิชาเอกนะครับ ก็ได้ครู สอนครูตู้นะครับ ได้มาช่วยอีกแรงหนึ่งซึ่งจะทำให้ นักเรียนนั้นมีความรู้ ทั้ง8สาระได้เพิ่มจากครูที่เรามีจำนวนน้อยนะครับ แล้วในวันนี้ครับก็ได้ นิสิตนักศึกษามาช่วยจัดกิจกรรมค่ายอาสานะครับถือว่า มีประโยชน์ แล้วก็มีประสบการณ์ให้กับเด็กๆของน้องนะครับจะได้มีความรู้ก้าวหน้าเพิ่มเติมจากครูที่อยู่ในโรงเรียนณปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปทาง วัดธาตุทองนะครับแล้วก็กองทุนกุศลสงเคราะห์นะครับที่ได้มามอบสิ่งของต่างๆให้กับ โรงเรียนบ้านสัญญทองนะครับก็ขอขอบคุณตัวนี้โอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็ จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับทางท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าในการเข้าค่ายอาสาครั้งนี้นะคะส่งผลกับ ทำให้เด็กเนี่ยมี ความรู้เพิ่มเติมอะไรกับทางเด็กแล้วก็ ทางครอบครัวที่อยู่ในละแวกโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม สุทินพรหมเจดีฮะผู้ใหญ่ บ้านหมู่ที่5ของตำบลสองเรือนะฮะซึ่งเป็นที่ตั้งของ โรงเรียนบ้านไทรจันทองนะฮะ ที่นักศึกษา จาก เทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพนะฮะที่มาออกค่ายอาสา ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะที่นักศึกษา จะได้ทำประโยชน์ให้กับ น้องๆที่เป็นโรงเรียนที่ห่างไกลนะฮะ ก็เป็นโรงเรียนที่ขาดอุปกรณ์หลายๆอย่างฮะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่นักศึกษาออกมาให้ความรู้กับน้องๆ
เดี๋ยวยังไงเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆต่อนะคะเกี่ยวกับ หลักการในการเข้าค่ายอาสาครั้งนี้นะคะอันนี้เราอยู่กับท่านประธานโครงการค่ายอาสานะคะก็เดี๋ยวยังไงจะให้น้องดานะคะพูดถึงโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณในเรื่องของกองทุนของวัดมหาทองวัดธาตุทองด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลภัสรดาบำรุงนุรักษ์นะคะ หรือว่าดานะคะ วัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเลย เพราะทางโรงเรียนนี้ เกี่ยวกับสื่อการเรียนการสอนมีน้อย ทางเราก็เลยมีความสนใจที่จะมาสร้าง สื่อการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น และในปีหน้าปี 58 เราก็จะเปิดสู่ประชาคมอาเซียนแล้วถูกต้องไหมคะ ก็เลยอยากจะสอนน้องให้มีความรู้จักให้น้องเขารู้จักเกี่ยวกับ อาเซียนมากขึ้น จะได้ก้าวตามทัน ค่ะ ก็เลย คุยกับเพื่อนๆว่าเราจะทำโครงการอะไรดีที่เกี่ยวกับอาเซียน แล้วทั้งเราก็ได้รับประโยชน์และน้องก็ได้รับประโยชน์ด้วย ก็เลยคิดกิจกรรม ค่ายอาสาอาเซียนเรียนรู้เพื่อน้องความสุขใต้ร่มพระบารมีอะค่ะ
อันนี้เป็นปีแรกหรือเปล่าคะ
ปีหนึ่งค่ะ
แล้วโครงการนี้คะทำมากี่ปีแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเมื่อ2 เดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะก็ดีค่ะก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ
ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกองทุนกุศลสงเคราะห์นะคะ ที่ ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางเราถ้าไม่ได้ พระอาจารย์ ก็อาจจะไม่มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ
แห่ไปแห่มา สามคนนี้นะแห่ได้แห่ดี แห่อนิจจังทุกขังอนัตตา
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ค่ายอาเซียนเรียนรู้เพื่อน้องนะคะ
มอบความรู้หรือเล่นเกมต่างๆให้กับเด็กนะครับเพื่อโตขึ้นจะได้เป็นเยาวชนของชุมชนและก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
สุดท้าย ก็ขออวยพร ให้ทางคณะ ทางพระคุณเจ้าด้วยครับคณะวัดทองที่มีส่วนร่วมนะครับในหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้าก็ให้เรียนจบสูงๆในงานทำที่สูงๆที่ดีๆนะครับเมื่อเดินทางกลับก็ให้กลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยและให้อยู่ที่นี่ด้วยมีความสุขนะครับ ครับขอกราบสวัสดีที่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ท่านกับท่านผอ.ณัฐพลบำรุงฤทธิ์นะคะผอ.จะพูดถึงอาเนกประสงค์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งใน ของกองทุนกุศลสงเคราะห์นะคะท่านอาจารย์จะพูดเกี่ยวกับโครงการนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ อาคารอเนกประสงค์อันนี้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ชุมชนบ้านไผ่ศรีและก็ ชุมชนในตำบลสางเรือนครับ ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ เมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็ได้งบมาส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่พอนะครับ ก็ยังขาด งบอีก หลายแสนบาทนะครับ ก็รอผู้ใจบุญมาร่วมสมทบเพื่อจะสร้าง อาคารอเนกประสงค์ให้แก่นักเรียนเราแล้วก็ชุมชนได้ร่วมใช้ด้วยกันครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คือมีแค่เสา <laughs> ตอนนี้ก็คือขาดในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็หลังคาใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็ โครงการนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนกุศลสงเคราะห์นะคะ ก็ยังไงก็ ครั้งหน้าเราจะดูความคืบหน้าของอาคารอเนกประสงค์ครั้งนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิด ว่าจะทำอะไร ต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านผู้ชมครับ สืบเนื่องจากโครงการของพระครูสรภาสโคสิทธิ์ประธานกองทุนกุศลสงเคราะห์ เป็นเวลากว่า 2 ปีที่ท่านได้เดินทางมอบสิ่งของแก่โรงเรียนทั่วทุกสารทิศที่ได้ส่งจดหมายมาขอความช่วยเหลือแก่เด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาส หากโรงเรียนใดองค์กรใดต้องการความช่วยเหลือ เขียนจดหมายมาถึงรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา เราจะเป็นตัวกลางให้กับกองทุนกุศลสงเคราะห์ และขอเชิญร่วมบริจาคสิ่งของ อุปกรณ์การเรียน และสิ่งของอื่นๆ ร่วมกับพระครูสรภาสโคสิทธิ์ติดต่อสอบถาม และส่งจดหมายมายังรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา ตามที่อยู่ปรากฏอยู่ขณะนี้ สวัสดีครับ
ไปไม่ได้ สองคนพาไป รู้ไหมบาปบุญ ใครทำบุญไว้ พาไปสวรรค์ คนไหนทำบาป บาปนั้นพาไป สู่นรกน้อยใหญ่ ทุกกายทุกใจ